สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ มาถึงบ้านไร่กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะคะ ก็จะเอานะคะ อุปกรณ์ต่างๆ นี้ลงไว้ เอาไว้นี่เลย วางไว้ อันนี้ก็ 10 ท่อนนะคะ ที่จะใส่สายไฟเนาะ
เปิดท้าย
เปิดท้าย อันนี้เป็นสายดินบ่พ่อ เหล็ก ที่จะตอกใช่ไหม
เออ ผม
อ๋อ
ลงดิน
ลงดิน
กันช็อต
กันฟ้าลงอะไรนี่แหละ อันนี้เป็นอะไรอุปกรณ์ เอามาไว้เตียงนี่ลูก เยอะอยู่นะอุปกรณ์ มันคืออะไรก็ไม่ทราบ
ก็จัดให้
<laughs> หลายอย่างนะคะ FC หลายอย่างหลายแนว แล้วก็มีไฟอันนึงบ่ อันนี้คือสาย เขาเรียกว่าสายอะไรพ่อ สายดำๆ นี่นะ
สาย นั่นแหละสายเมน
หลอดไฟก็จะใช้หลอดนี้นะคะ หกหลอดเนาะ หกหลอดก็จะวางไว้บนเตียงนี่แหละ วางไว้เลยค่ะ สายเล็กด้วย ไม่รู้จะพอหรือเปล่าอันนี้นะ ก็น่าจะพอนะ เพราะว่าบ้านนกดาวเพิ่นก็เดินให้แล้ว ไม่พอก็เดี๋ยวซื้อเพิ่ม พ่อบอกกลัวมันจะเหลือเนาะ <laughs> ใช้แบบประหยัดหน่อยใช่ไหมพ่อ เดี๋ยวจะไม่พอ
เอาน้ำแล้วก็ขนลง
ข้อต่อข้องอ น้ำเอาลงมาลูกน้ำ เออ น้ำแข็งเราก็ซื้อมาแล้วไง บ้านนอกเราก็ลืมดูนะ ว่าเขาใส่ให้หรือยัง น่าจะมีแล้วระบบไฟ ตั้งข้างล่างก็ได้ อ้าว อีหยังอันนี้คือเป็นละงอกละแงกแท้ <laughs> อ๋อ งอใช่ไหมพ่อ ข้องอ มันมีข้องอข้อตรงเวลาเราจะเลี้ยวเนาะ
เออ สามทาง สี่ทางก็มี
สามทาง สี่ทาง อันนี้เป็นหลอดไฟนะ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแกะดู เพราะว่าเราดูในร้านมันจะมีสามสเต็ปว่ะพ่อ เพื่อนบอกนะ เดี๋ยวจะแกะดู โอ้ย กว่าสิได้ไฟก็พอแห้งเนาะ โอ้ย ขาดละเฮ้ย เฮ็ดขาดละ แกะเบิ่งดูพ่อ เพิ่นก็เปิดให้ดูนะ ในร้านเขา เอาขึ้นไปไว้ตรงบ้านนกดาวอันนี้ ตรงระเบียงมันยังไม่มีไฟ โอ้โห เป็นสีขาว สีส้ม สีอะไรมันสามระบบใช่ไหมพ่อ เบาๆอยู่บ่
ที่ต่อไปเลย
แล้วเขาไม่รู้ไม่ทราบ
เปิดยังไง งัดออกก็บอก
เปิดดูเลย โอ้สมัยใหม่ไปติดเนาะสายฟังสายฟืนกับหลอดไฟ
เปิดบ่เป็นแล้วมาหัก
เดี๋ยวมันแตก <laughs> เดี๋ยวให้ช่างเขาทำให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนเดินสายไฟก็คงจะได้ใช้ไฟเร็วที่สุดนะคะ นี่นะคะที่เดินทางมาก็เพราะว่า
ลำโพงมาเพลง
มาเข้าไฟนะคะ FC ค่ะก็มาถึงไร่แล้วนะคะ มาถึงสวนยางนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ FC นี่ อันนี้สอบละ40 บาทนะคะ นี่เต็มมากเลย เราก็จะวางก็มาเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆซื้อไปทีละ30 สอบนะคะ อันนี้คือน่าจะ40 กระสอบนี่แหละนะคะ ก็ได้เงินก็ค่อยซื้อใส่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยเคมีอีกรอบนะคะ เดี๋ยวจะไปดูสวนมันก่อนนะคะ แม่ไม่ได้ถ่ายอีกนะคะ FC สวนมัน เพราะว่าถ้าถ่ายอีกก็หมดตังไปเยอะนะคะ ก็เลยเอาแบบเดิมนะคะ ปลูกเลยนะคะ ปลูกใส่เลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้ว โอ้ลำมันก็เหลือนะเนี่ย ใครยังไม่ได้พอมาลำมันไม่พอก็ให้มาเอานะ มันชุ่มหรือเปล่าเนาะ เด็กสั่งให้ปลูกเขาก็ปลูกนะคะ FC โอ้โหลำมันก็เหี่ยวมาก ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ ปลูกไปก็ แห้งมากแต่ว่านี่ค่ะ น่าจะเกิดอยู่นะ เขาก็แช่เอาเนาะ ก็มันตายเนาะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ FC ได้ก็เอาไม่ได้ก็ทิ้งนะคะ FC เอ้ยเพราะว่ายังไงล่ะ ยางก็เนาะอยากเกิดบ้างไม่อยากเกิดบ้างบางทีก็คิด คุณแม่ก็คิดอยู่นะคะ FC บางทีไถทิ้งซะบ่ เกิดก็ไม่เกิดทุกต้นเนาะยางแล้วบางทีก็ คิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรดี อยากจะไถยางทิ้งก็ มันเป็นสองใจเนาะเสียดาย อีกอย่างหนึ่งก็ปลูกอย่างอื่นจะไม่ดีกว่าหรือ <laughs> ทำให้คิดลำบาก หญ้าน่ะไม่มีค่ะ FC นะคะนี่หญ้าไม่ขึ้นเลย แต่ไม่รู้ว่าถ้าปลูกไปก็มันไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะคะนี่ โอ้ย ไหน ดูดินก่อนสิ โอ้ก็ชุ่มอยู่นะคะนี่ มันก็มีความชุ่มอยู่นะอ่อนอยู่ จะทำยังไงดีนะคะนี่ปลูกเสร็จแล้ว เท่ากับปลูกใหม่นั่นแหละนะคะเพราะว่ามันตายเยอะกว่าที่เกิด ตอนที่ปลูกตอนนั้นนะโอ้ยขึ้นทุกต้น เดี๋ยวไปดูนาก่อนนะคะเห็นบอกว่าเขาหยอดกันแล้ว นี่นะคะนาก็ให้ นี่ค่ะให้เขาทำแล้วนะ FC เขาหยอดเสร็จแล้วนะเนี่ยนานะคะ โอ้สะอาดสะอ้านนะคะนี่ หยอดข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแค่ฝนตกเท่านั้นนะคะ FC ก็เมล็ดข้าวก็คงจะขึ้นนะคะทำแต่หัวปีเนาะ หญ้าจะได้ไม่รกแต่ ก็แล้วแต่เขาหรอกค่ะนะคะเพราะว่า เราก็ให้เขาทำไปนะคะส่วนเราก็ไม่ทำนะ FC ได้เท่าไหร่ก็ค่อยซื้อเพิ่มนะคะถ้าไม่พอกินอย่างไร อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะคะแต่ว่ามันแห้งมากค่ะ ถ้าฝนลงอีกสักครั้งสองครั้งก็คงจะออกเยอะแต่ว่าหน่อใหญ่อยู่นะ นี่มาดูสวนนะคะวันนี้ เดี๋ยวค่อยทำเถียงนาไว้ แถวแถวนี้แหละค่ะ เอาไว้พักเวลาเรามาทำดำให้ดำนาอะไรกัน นี่นะคะ โอ้โห เสร็จแล้วนะคะ FC เขาหยอดเสร็จแล้ว มาที่นี่เห็นแต่ภูเขา วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ